รัฐมิชิแกนอาจมีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ มากกว่าประชากรที่มีอายุเข้าเกณฑ์เลือกตั้งได้ และจากการวิเคราะห์แสดงให้เห็นว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งหมื่น คนมาลงคะแนนเสียงในรัฐนี้ รัฐมิชิแกนมีอัตราการลงทะเบียนเลือกตั้งสูงอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นเป็นไปตามการคำนวณจากข้อมูลสำมะโนประชากร และข้อมูลผู้เลือกตั้งของรัฐ เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ประชากรในรัฐนี้มีประมาณ เก้าล้านเก้าแสนคน World Population Review ประมาณจำนวนประชากรในปี สองพันยี่สิบ สูงกว่า สิบ ล้านคนเล็กน้อย ข้อมูลการสำรวจสำมะโนประชากรแสดงให้เห็นว่า รัฐนี้มีประชากรอายุมากกว่า สิบแปด ปีน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าอายุจะเปลี่ยนไปบ้างใน หนึ่ง ปีนี้ แต่จำนวนประชากรที่มีอายุเข้าเกณฑ์เลือกตั้งได้ควรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดล้านแปดแสนคน แต่จากข้อมูลของศูนย์เลือกตั้งของรัฐ ปรากฏว่ามีผู้ลงทะเบียนมากกว่า แปดล้านหนึ่งแสนคนในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ นั่นทำให้อัตราการลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของรัฐสูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบ่งชี้ว่ามีผู้ลงทะเบียนประมาณ สองแสนสี่หมื่น คน เกินกว่าประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในรัฐ และนั่นยังไม่ได้คำนวณประชากรบางส่วนที่เป็นผู้อพยพ ซึ่งยังไม่ได้โอนสัญชาติเป็นพลเมืองสหรัฐ และนี่อาจไม่ใช่กรณีเดียว งานวิจัยของ Judicial Watch องค์กรเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของรัฐบาลอ้างว่า สามร้อยห้าสิบสาม เคาน์ตี้ใน ยี่สิบเก้า รัฐ มีอัตราการลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน คนที่ลงทะเบียนเกินกว่าพลเมืองที่มีสิทธิ์ออกเสียง งานวิจัยนี้ได้รวบรวมข้อมูลการลงทะเบียนล่าสุดที่รัฐโพสต์เองทางออนไลน์ ในขณะเดียวกันมีมากกว่า หนึ่งหมื่น รายที่ได้รับการยืนยันหรือสงสัยว่าเสียชีวิตแล้วได้ส่งจดหมายบัตรลงคะแนนกลับมาในมิชิแกน นั่นเป็นไปตามการวิเคราะห์จากข้อมูลการเลือกตั้งของรัฐ ซึ่ง Big Data Poll ส่งให้ The Epoch Times สื่อในเครือเดียวกับ เอ็น ที ดี การวิเคราะห์นี้แสดงให้เห็นว่า ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ เก้าพันห้าร้อย ราย ที่ได้รับการยืนยันจากดัชนีการเสียชีวิตของประกันสังคม ถูกทำเครื่องหมายในฐานข้อมูลการลงคะแนนทางไปรษณีย์ของรัฐ ว่าได้ส่งคืนบัตรเลือกตั้งแล้ว นอกจากนี้อีกเกือบ สองพัน รายมีอายุ หนึ่งร้อย ปีหรือมากกว่า แต่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อผู้ที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อย ปี ข้อมูลระบุว่ามีคนพยายามลงคะแนนแทนบุคคลเหล่านี้ โฆษกของมิชิแกนบอกกับ The Epoch Times ว่าบัตรลงคะแนนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เสียชีวิตจะถูกปฏิเสธในมิชิแกน แม้ว่าพวกเขาจะลงคะแนนและเสียชีวิตก่อนวันเลือกตั้งก็ตามแต่ริชาร์ด แบร์รีส ผู้อำนวยการของ Big Data Poll ไม่เชื่อ โดยกล่าวว่าเขาเปิดรับความคิดที่ว่าจะมีการปฏิเสธบางบัตร แต่เขาไม่คิดว่าบัตรจะถูกปฏิเสธทั้งหมด โจไบเดน ผู้ถูกเสนอชื่อจากเดโมแครต มีคะแนนนำในมิชิแกนด้วยคะแนนเสียงไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนน คณะหาเสียงของทรัมป์ได้ยื่นฟ้องต่อรัฐเพื่อขอให้หยุดนับคะแนนจนกว่าผู้สังเกตการณ์ของ ริพับลิกัน จะเข้าถึงได้อย่างเหมาะสม ฝ่ายนิติบัญญัติของ ริพับลิกัน ที่มิชิแกนกำลังสอบสวนข้อกล่าวหาเรื่องความผิดปกติของการเลือกตั้งอยู่